สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเลยนะครับเพิ่งมาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านวันนี้เองนะครับท่าน น้องสาวคนสวยผมเอามาให้ผมครับเจอเหรียญนี้เขาเต็มๆครับท่าน เรามาดูครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน ถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับแล้วก็ รับรองมีเฮนะครับเนี่ยแบบนี้ครับท่าน สวยงามการนะครับแต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านเพราะว่าได้มาวันนี้ก็เลยมา ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้ดูและได้ชมกันก่อนครับท่านว่าเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบไหมสังเกตดูตรงนี้ครับ นี่ครับรอยขอบวงกลมนี่ครับ ไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยนะครับนี่ครับ สุดยอดไหมเหรียญนี้ครับ ทั้งที่จำนวนการผลิต จะเยอะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับท่าน ได้ผลิตมานานเท่าไหร่แล้ว แป๊บหนึ่งผมจะพลิกกลับไปให้ดูครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านจีเพิ่นเงินอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามกันนะครับแบบนี้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดช ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9 ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านแหละครับดูสิครับนี่คมชัดเจ๋วไหม คมชัดเจ๋วมากครับไม่มีการสึกหรอเลยนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่านะครับท่านเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้ครับ ถ้าจะทำการล้างแล้วมันเสียเวลาครับต้องเอาแบบนี้มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านได้ดูและได้ชมก่อนนะครับท่าน มันมีบางคนครับ ถามผมมาว่าวิธีการล้างเหรียญล้างยังไงนั้น เยอะอยู่พอสมควรนะครับที่ถามตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าผมลงคลิปไปแล้วครับท่านจะลงซ้ำๆก็ไม่ไหวครับท่าน มันไม่ใช่เหมือนกับเหรียญนะครับท่านวิธี การล้างเหรียญผมก็บอกเรียบร้อยไปหมดแล้วครับท่านขอให้ทำตามแล้วก็ค้นหา คลิปเก่าๆได้ตามสบายเลยนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับนี่โอ้โหครับสุดยอดครับท่านดูสิครับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับ ไม่มีการสึกหรอเลยครับสำหรับขอบเฟืองครับเห็นชัดเจนหมดทุกแผ่นเลยครับดูสิครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่ครับไม่มีระบบระบี้ซะด้วยนะครับเนี่ยอะไรเนี่ยติดอ๋อสิ่งสกปรกครับท่านไม่เป็นไรครับออกครับแบบนี้มันหลุดออกอยู่แล้วนะครับท่าน สุดยอดนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับท่าน มาดูด้านหลังครับเนี่ยว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรครับนี่ครับ ประเทศไทย อักษรเบรลครับ3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน เพื่อที่จะเอามือลูบๆคลำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับอักษรเบรล3ตัว4ตัวนี้นะครับท่าน พ.ศ. 2532 ครับท่าน เพิ่งได้มาใหม่นะครับนี่2532นะครับเคยรีวิวไปเยอะแล้วครับแต่คนละเหรียญนะครับท่านไม่ใช่เหรียญนี้นะครับ คือถ้าผมไม่ได้มาใหม่เนี่ย มันน้อยนักน้อยหนาครับ ที่ผมจะได้เอาเหรียญเก่าครับมารีวิวเหรียญนะครับท่าน ถ้าผลิตเยอะแล้วก็ยิ่งมีเยอะครับพูดตรงๆ สำหรับผมนะครับเพราะเจอเหรียญอยู่ทุกวันครับ ไม่ได้ติดอยู่ใน10 อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี32เนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบินะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2532 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่100 ล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน สำหรับปี 2532 นี้นะครับ100 ล้านเหรียญพอดีพอดีนะครับ ในระดับยนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน ขยับขึ้นมาจากข้อมูลเดิม100 บาทนะครับขยับขึ้นมาอีก20 บาทนะครับท่าน เป็น120 บาทไปแล้วนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ40 ถึง 40 บาท ไม่ใช่ครับ30 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ พูดไปพูดมาก็งงครับงงตัวเองนี่นะครับดูผิดช่องครับ ดูอีกช่องหนึ่งครับมันก็เลยไม่รู้ว่าข้อมูลแบบไหนเป็นแบบไหนมั่วไปหมดแล้วครับขอโทษขออภัยพี่น้องท่านด้วยนะครับ